ขยะไม่น่ามองไม่ว่าอยู่ที่ใด เห็นแล้วไม่ใส่ใจ ใครๆตั้งทิ้งมัน เธอเองก็เหมือนกัน ทิ้งฉันเป็นขยะเลย เศษขยะไม่น่ามองไม่ว่าอยู่ที่
ขยะเศษอาหารกินแล้วทิ้งไหนดี
ประเทศไทยมีปริมาณขยะมูลฝอยเพิ่มขึ้นทุกปี มีรายงานว่าปริมาณขยะมูลฝอยกว่า 26.77 ล้านตัน มีขยะอาหารมากถึง 64%
โอ้ยเขาให้เยอะมากเลยอ่ะคือกินไปเยอะแล้วนะเนี่ยกินแบบว่าโอ้โห <laughs> กินไปถึงมื้อเย็นเลย
ไม่มันเหลือเยอะอย่างนั้นนะ
ก็กินแต่เส้นไงเพราะว่านี่ไม่กินมะเขือไม่กินถั่วไม่กินพริกไม่กินกุ้งปูก็ดูหมดแล้ว
อืม อืม
ก็เลยเหลือแค่นี้
เนื่องจากสถานการณ์โควิดตอนนี้ครับก็มีร้านค้ามีอยู่บ้างแต่ไม่เยอะไม่คึกคักเหมือนเมื่อก่อน ตอนนี้เราเดินกันมาร่วมชั่วโมงแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะ หาอะไรเติมพลังแล้วครับ ข้างหน้ามีอะไรบ้างครับพี่ก้อย
มีส้มตำถาด
มีส้มตำถาด
มีไก่ย่าง
แล้วก็อันนี้เด็ดเด็ดร้านนี้
มี อันนี้ก็คือมาคลองลัดมะยมก็ น่าจะต้องมาลองก็คือปลา
ที่สมัยปลาเผา ครับ อ๋อนี่มีนี่ด้วย
ไม่เคยจะเข้าใจ
เหมือนขนมครกแหละครับแต่ว่าเขาจะใส่
ซื้อฉันด้วยความรักเช็ดฉันจนหมดใจ
นี่ ของทะเลพวกกุ้ง
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับผมชวนชูจันทร์ประธานชุมชนตลาดน้ำคลองลัดมะยมครับคือเราเป็นตลาดที่ดูแลสิ่งแวดล้อมดูแลแม่น้ำลำคลองดูแลต้นไม้ต้นไร่เนี่ยเป็นตลาดแรก เมื่อเรา เปิดตลาดขึ้นมาแล้วนอกจากตลาดเราจะมีเครือข่ายอีกด้วยเพราะชุมชนมันอยู่ด้วยกันเยอะรอบๆเราก็จะมีหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้ ก็จะมีเครือข่ายอย่างเช่นเครือข่ายโฮมสเตย์เครือข่ายตลาดน้ำวัดสะพานเครือข่ายสวนแก้วมังกรเครือข่ายทำนาอยู่มีรอบๆนี้หมดหลายเครือข่ายเครือข่ายปลูกต้นไม้คือเมื่อน้ำมันเน่ามันเกิดจากอะไรเกิดจากขยะที่ลอยน้ำอยู่เราเห็นแล้วก็เก็บ นะครับส่วนเป็นของเหลวที่มันอยู่ในนั้นเราก็เอาถังดักไขมันไปติดตั้งไว้ตามบ้าน100หลังคาเรือนนะครับจะมีถังดักไขมันของเรา ในตลาดเราก็มีกฎระเบียบอยู่ว่าห้ามทิ้งขยะลงคลองทุกพื้นที่ที่มาทำตลาดร่วมกับเราจะต้องทำถัง ดักไขมันไว้ก่อน ดักเศษอาหารไว้ก่อนและน้ำนั้นถึงจะไหลลงคลองได้ นี่ครับนี่วิธีการแล้วก็จะเห็นว่าที่เดินผ่านมาสักครู่หรือนั่งเรือผ่านมาจะเห็นมีกังหันตีน้ำใช้โซลาร์เซลล์นะครับกังหันตีน้ำ เพื่อจะให้เพิ่มออกซิเจนลงไปในคลอง ครับมันจะมีถังที่สำหรับจุลินทรีย์เลี้ยงจุลินทรีย์ในถังไว้ ปล่อยลงคลองบำบัดน้ำ